ป่ายางครับ ยางมันบวมเหรอตรงนี้เห็นไหม บวมจากการไม่ยอมตั้งศูนย์ล้อครับ ถ้ายางบวมแล้วแก้ไม่หายครับ มีตะปูด้วยตัวนี้ โอ้ ปูฝังอยู่เลย ยางบวมต้องทิ้งอย่างเดียวครับแก้ไม่หาย ถ้าโล้นยังพอแก้ได้อยู่ครับ เก็บไว้ทำไม ไว้นานเกินไป ของอะไรวะโอ้เก็บไว้นานนะครับเนี่ย ของอิสุ ลืม อยู่บนท่อน้ำของอิสุครับตัวนี้นะ สวยงาม ที่เก็บไว้นานก็ลืม มันเสียตามอายุครับ เปลี่ยนทิ้งก่อนที่มันจะพังครับ ไอ้พวกนี้นะ เปลี่ยนทิ้งก่อนที่มันจะพังครับ เสียตามอายุ ตัวโหลดดีแม็ก ไม่ได้โหลดหรอกถอดทิ้งอย่างเดียวโหลดดีแม็ก ฝาครอบนี่อะไรวะ โอ้เก็บไว้ทำไมไม่รู้ วาล์วน้ำครับ วาล์วน้ำ ปั๊มน้ำ วาล์วน้ำปั๊มน้ำครับเปลี่ยนทิ้งครับ ท่อน้ำพวกนี้เปลี่ยนให้หมดแต่ท่อน้ำพวกนี้ มันแข็งหมดอายุ ท่อน้ำแค่100 กว่าบาทอะ เครื่องนอกมาไม่คุ้มครับ นี่อะไรที่ท่อบูทแนวไปเนี่ย เอ็มอ่ะเนี่ย วันนี้วันศุกร์ครับ มีงานหรือเปล่าไม่รู้ อากาศเงียบๆเหงาๆ วันศุกร์แล้ววันศุกร์แล้ว หยิบยังไม่ได้ซ่อมเลยครับ ปะยาง บอกเบรกอิสุ ไม่ก่อนซ่อมส่วนเปลี่ยนที่อย่างเดียวครับลูกสูบเบรก oil cooler น้ำเข้ามาน้ำเป็นส่วนมากจะเป็นที่นี่แหละ น้ำมันจะเข้าได้ น้ำมันเครื่องเข้ามาน้ำครับ O-ring นี้อาจจะรั่วหรือ มันเครื่องมาเข้าตรงนี้ อันนี้น้ำครับน้ำอยู่นี้ เครื่องเข้ามาน้ำส่วนมากจะเป็นที่ oil cooler ครับ อันนี้คลัตช์ น่าจะ all new หรือเชฟไม่รู้จำไม่ได้ นานแล้ว การ์ด ลองยาไทเกอร์โฟวินครับ ซ่อมได้ครับถ้าประหยัดเอาไปซ่อมได้ตัวนี้นะ แต่ถ้าตัวนี้เสียซ่อมไม่คุ้มครับ เวลาขับรถอย่าเลี้ยวเยอะครับเนี่ย เวลาเราขับรถเห็นไหมจะหลุดเลย จะหลุดเพราะเราเลี้ยวเยอะแล้วไอ้นี่มันจะชน มันจะไปชนตรงไอ้นั่นน่ะตรงมีตัวชนอยู่ เนี่ยตัวนี้นะไปชน พอชนแล้วก็แทกตัวนี้ครับทำให้ตัวนี้หลุดหลวมเร็ว วิธีแก้คือจะเวลาเลี้ยวรถอย่าเลี้ยวให้สุด พอจะสุดก็คืนล้อหน่อยแค่นั้นแหละง่ายๆหมักล่างไมเอ็ก ก็ใช้ได้อยู่ครับแต่ถ้าซ่อมมาตรฐานต้องทิ้งครับ ของใหม่ๆเนี่ย ของยังไม่ขาดยาง แต่ถ้าซ่อมมาตรฐานต้องทิ้งครับตรงนี้ มีวริพกพเนจร ยางไอ้แท่นเกียร์อิสุครับ ต้องดูบ่อยชอบเสีย มันจะสุดครับพอสุดแล้วทำให้ยางเพลากลางเสียครับ ยางแท่นเกียร์ISUZU TFR นะครับ ปืนล้ออาจจะระบีมั่งถ้าไม่มีก็อาจจะระบีเอา โอ้ ลายวิน กากบาท หมาก ล่าง ไซโคลนอันนี้กล้องยาไซโคลน ตัวนี้ใช้ได้อยู่ นี่ไม่เสียครับเปลี่ยนยางหุ้มก็ใช้ได้นี่แน่นอยู่ ใส่ประหยัดใช้ได้อยู่ของเก่าได้เป็นของเก่าได้ <coughs> โตโยต้า <coughs> ไทเกอร์ที่มันตกหลุมแล้วมีเสียงดังนี่นะ เดี๋ยวเอาให้ดู อันนี้ไม่มีอะไรมี ลูกอะเด็กๆวันนี้วันศุกร์ครับ กลับบ้านรถเยอะวันนี้ ร้านเปิดแล้วรถเยอะครับ โอ้นี่โตโยต้าเอามาแล้วครับคันนี้ ไอ หลักพินกบนน่ะอยู่ใน Toyota mtx Toyota Tiger ครับ อยากประหยัดก็ถอดอาจจะระบีเอาครับมันก็ช่วยได้หน่อยหนึ่ง แต่มันก็ไม่จบ สาเหตุที่ไม่จบเพราะมัน ไอ้ตัวนี้มันเสียเกลียวนี่นะ นี่ อัดจารบีไปบางทีไม่หายแต่ถ้าถอดออกมาข้างนอกอัดพอได้อยู่ครับก็ช่วยได้หน่อยหนึ่ง ถ้าถอดมาอัดนะ มันก็ช่วยได้ครับอันนี้ นะ จารบีมันแห้งครับ ถอดมาแล้วถ้าอัดตรงนี้มันไม่เข้าครับอัดตรงนี้นะไม่เข้าต้องถอดมาเนี่ย ถอดอัดจารบีให้เต็มมันเนี่ยมันก็เข้ามันก็ใช้งานได้อยู่ครับมันก็ไม่ดังได้ชั่วคราวถ้าไม่มีตังค์นะ อันนี้ก็ถอดมาเนี่ย ถอดเนี่ยถอดมาเลยเดี๋ยว ถอดให้ ถอดมาแล้ว ถอดมาแล้วครับ นี่ ถอดอัดจารบีเอามันแดงพอจารบีแดงแล้วตกหลุมหลังแงดแงดแงด แต่ถ้าเกลียวนี่เสียแล้วไม่หายต้องดูด้วยดูเกลียวด้วยครับ นี่นะถ้าเกลียวไม่เสียใช้ได้อยู่ อันนี้น่าจะเสียมานี่ไม่แน่ใจตัวนี้เดี๋ยวดูนี่นะครับ เกลียวมันเสียมันใช้ไม่ได้ครับของ Toyota mtx นะครับ เดี๋ยวดูครั้งนี้ด้วย ได้ไหม ตัวนี้เขาไม่ใส่หัวอัดมาเขาใส่น็อตเบอร์8เอาไว้ ใส่น็อตเบอร์8จริงต้องใส่หัวอัดจารบีครับ แต่ถ้าหัวนี้เสียใช้ไม่ได้เลยถ้าเกลียวเสียนะไอ้ตัวนี้นะ อันนี้อาจใช้ได้อยู่เกลียวไม่เสียครับแน่นอยู่ อย่างนี้ก็ถ้าไม่มีเงินก็ใช้ได้อยู่ครับ อัดจารบีเอาใช้งานชั่วคราวได้อยู่คนนี้ อัดจารบีนะถอดใส่จารบีให้เต็มเนี่ยถ้าเกลียวนี้ไม่เสียใช้ได้ครับหัวนี้นะ ถ้าไม่เอ็กครับ ไทเกอร์เหมือนกัน ไม่มีนอกมีในนะอีสุมีนอกมีในนี่เท่ากันไซกว่า ตัวนี้นะ ตอนตั้งมุมใหม่ camber นะคือล้อ อันนี้ Honda Jet ครับสาเหตุที่กินยางตัวนี้มันหลวมครับตัวนี้หลวมพอหลวมมันขาดแล้วกินยาง แข็งปกไอ้บูทนั้นไม่ค่อยหลวมตัวลูกหมาก อันนี้เชื่อมติดหรือเปล่าไม่แน่ใจ <coughs> นี่ในเชื่อมติด สาเหตุที่รถกินยางครับนี่แหละ ช่วงล่างรถเก๋งมีไม่เยอะ นี่ของ Toyota mtx ครับ Toyota mtx ตกหลุมดังแงดแงดแงด ส่วนมากช่างจะไม่เปลี่ยนตัวนี้หรอก พากันไปเปลี่ยนไอ้ลูกหมากล่างเปลี่ยนยางเปลี่ยนลูกปืนล้ออะไร แต่จริงเป็นตัวนี้ตัวเดียวก็มีแต่เช็คยากนะบางคนเช็คไม่เป็นครับ เช็คไม่เป็นก็เช็คยากหน่อย การมีแค่นี้แหละครับง่ายๆไม่มีอะไรตกหลุมเสียงดัง Toyota mtx ลูกหมากล่างอาจจะไม่เสียก็ได้ครับ เดี๋ยวดูลูกหมากล่างก่อน ลูกหมากอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวดูกัน โอ้นี่ไม่ใช่อันนี้ D-Max ล่าง Toyota mtx ครับ วันนี้วันศุกร์แล้ว ท่อน้ำอีสุให้เปลี่ยนทิ้งอะท่อน้ำตรงนี้ของดีแม็ก เปลี่ยนทิ้งเลยอะ O-ring อย่าลืม O-ring ตัวนี้ด้วย ไม่ต้องทากาวครับทาไอ้นั่นบางๆก็อยู่แล้วถ้าทากาวมันจะนี่ไปถ้าทาบางๆของอีสุ มันผุ นี่ ผุแล้วรั่วได้ครับตรงนี้ โชคก็เปลี่ยนทิ้งอะ โชควิโก้เสีย ดีแม็ก ไอ้ก้ามเบรกกินไม่เสมอกัน สาเหตุที่กินที่เบรกหลังกินไม่เสมอเป็นที่จานเบรกมันโค้งครับ หรือดึงเบรกมือไว้ไม่เท่ากันซ้ายขวาแต่ส่วนมากเป็นที่จานโค้งครับ จานมันไม่กลมครับจานเบรก <coughs> ยางตาเพลากลาง ยางแท่นเกียร์สุดอ่ะมันจะทำให้ยางทุกตาเพลากลางนี่เบี้ยวไหมนะ มันไม่อยู่ตรงกลางครับมันไม่ได้ ปกติมันต้องอยู่นี่ครับนี่มันลงต่ำเห็นไหมพอยางแท่นเกียร์สุดอันนี้เลยลงต่ำ ติมอยู่งี้นี่ยางทุกตา ยางแท่นเกียร์สุดมันก็เลยต่ำเดี๋ยวดูยางแท่นเกียร์ ยางแท่นเกียร์ อีซูซุ เนี่ยแบบนี้ครับนี่นี่อย่างเงี้ย อย่างงี้ นี่ พอยางแท่นเกียร์นี่มันสุดตัวนี้นะสุดลง ทำให้นี่ศูนย์มันลงต่ำเห็นไหม มันตกต่ำเลย รูมันดูดิ รูมันไม่อยู่ตรงกลางครับธรรมดาต้องอยู่นี่นะตรงกลาง มันลงต่ำตามทำให้นี่ขาดแล้วสะบัด มากช่างไม่เปลี่ยนยางแท่นเกียร์หรอกนะ มากพากันไปเปลี่ยนแต่ เปลี่ยนในกากบาทแต่ยางแท่นเกียร์นี่ไม่ค่อยมีใครเปลี่ยนครับ แต่ของตัวดีมันจะสูงหน่อยของอีซูนะครับ สุทีฟอาร์ เดี๋ยวเอาตัวอย่างมาดูมีตัวอย่างอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวนะ ตัวอย่างนี่ตัวอย่าง มาละ ตัวอย่างมาแล้ว เนี่ยถ้ามันไม่สุดมันจะสูงกว่าเห็นไหม ตรงนี้จะสูงครับ ตรงนี้จะสูง ถ้ามันไม่สุดนะ เนี่ย อันนี้ไม่มีเลย อันนี้ชนเลยเห็นไหมเปรียบเทียบชัดๆเนี่ยนี่ชนเลยเห็นไหม พอสุดแล้วอันนี้ไปชนไหนนั่นไหนชนเกียร์ครับตรงนี้นะ อันนี้ไม่ชนนี่ห่างเยอะเห็นไหมเหลือตั้งเยอะ ห่างเยอะ อันนี้เหลือตั้ง ครึ่งเส้นครับ อันนี้ชนแล้วครับ นี่ยังใช้ได้อยู่ ความสูงต่ำไม่เท่ากันด้วย สูงต่ำ สูงต่ำไม่เท่ากันสูงต่ำเลย อันนี้จะสูงกว่าอันนี้ต่ำกว่าต่ำกว่าประมาณ3 เซน เอ้ยต่ำกว่าประมาณ4 มิลครับ4 มิลนี่ชนเกียร์แล้วนี่ต่ำกว่านี่สูงกว่า เห็นไหมเกียร์ง่ายๆตรงนี้ครับ ช่างไม่ค่อยนี้อันนี้มันหนีศูนย์ครับ มันไม่ตรงกลางศูนย์ล้อมันไม่ตรงกลางศูนย์ ธรรมดานี่ต้องกลมไอ้ตรงนี้ต้องอยู่ตรงกลางพออันนี้ขาดนี่ทางนี้ขาดเห็นไหมแตกแล้ว ถ้าของแท้มันแตกยากมันก็เลยบิดแล้วสั่น หมากล่างไว้อีก หมากล่างเปลี่ยนตัวดีๆหน่อยครับอย่าประหยัดหมากล่างนะ หมากบนไม่เป็นไรแต่หมากล่างต้องเอาตัวแพงๆหน่อย ถ้าตัวถูกแล้วหลุดครับนี่มันรวมไหมรวมเลย รวมได้หมุนได้อย่างเงี้ย พอหมุนได้ช่างก็กันไม่แน่นเนี่ยนะ หมุนได้มันเสียแล้วเงี้ย หมุนได้ เดี๋ยวรู้นี่ ถ้าหมุนอย่างนี้ได้ก็ไปแล้วครับเปลี่ยนทิ้งเถอะอย่าไปเสียดายมัน มันหมุนได้ หมากล่างไว้เอ็ก แกบีพวกนี้ถอดเอาไว้เอามาใส่นี่ก็ได้นี่ถอดอันนี้ออกแล้วใส่ตัวนี้เลย จะไม่ค่อยมีใครถอดลูกน้องไม่ถอด ตกหลุมเสียงดังมีแค่นี้แหละช่วงล่าง Toyota mtx อันนี้ Isuzu ครับ เอาสองยี่ห้อพอละ Toyota mtx ISUZU TFR ที่สะบัดแล้วไม่หายเวลาออกตัวสั่นๆเนี่ยเป็นนิยาวเนี่ยมากไอ้กากบาทปกติแล้วครับ แสลงแหนบก็เป็นเนี่ย แต่ส่วนมากเป็นที่ตัวนี้ครับ เปลี่ยนในกากบาทมากี่รอบก็ไม่หายครับสั่นเหมือนเดิม แล้วไม่จบครับ ช่างเขาก็เลย มันเลยไม่จบอ่ะ ยากครับ นั่นแหละ